ดี ผมบิลลี่ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับเซิร์ฟ SA Boxing เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวซ้อมอาวุธ หรือง่ายๆก็คือไม่ใช่ roleplay วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบต่างๆเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์นี้ เช่น ซื้อสิ่งของยังไง เรียกรถยังไง วาร์ปยังไง มีการเล่นยังไง กฎกติกายังไงบ้าง เราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกถ้าเราจะซื้ออาวุธหรือซื้ออะไรต่างๆ ให้เราทับ boxing นะครับ ทับ boxing เราก็จะวาร์ปมาที่เขาตีกันนะครับ พอเราไปเราก็ ทับ buy นะครับ ทับ buy เพื่อดูสิ่งของนี่ก็มีสิ่งของหลายชิ้นครับ ให้ฝึกซ้อมอาวุธนะครับ พอเราซื้อสิ่งของเสร็จแล้วให้กด Y แล้วก็กดที่ช่องกระเป๋านะครับ สามารถเลือกใช้สิ่งของได้ทุกอย่างเลยนะครับ ที่เราซื้อมานะครับ แล้วก็สามารถไปตีได้เลยนะครับ อย่างต่อไปก็จะเป็นการซื้อ skin นะครับ ซื้อ skin มาใส่นะครับ เซิร์ฟนี้สามารถใช้ skin หมุนไวได้นะครับ ไม่โดนแบนนะครับ นี่เราก็ทับ buy ไปนะครับ แล้วก็ซื้อ skin ที่เราต้องการจะใช้นะครับ อย่างต่อไปก็จะเป็นการ teleport นะครับ ให้กด Y แล้วก็กดที่คำว่า teleport นะครับ เราสามารถวาร์ปไปได้ที่ต่างๆ หรือนัดเพื่อนไปตีก็ได้นะครับ นี่ผมก็วาร์ปมาเขาเอเวอเรสต์นะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะวาร์ปไปไหนก็วาร์ปไปเกาะฟาร์ม อุ้ย ตกน้ำซะงั้นล่ะ โอเค แล้วก็วาร์ปไปที่อื่น ไปที่เกาะสามแล้วกัน โอ้ย map สวยมากเลยครับ วาร์ปได้เยอะมากนะครับ ระบบต่อไปก็เป็นระบบท่าทางนะครับ ให้กดแล้วก็แอนิเมชันนะครับ ก็จะมีท่าทางมากมายเลยนะครับ โหดูดิท่าเต้น มีไม่อยู่ป่าป่าไม่อยู่ไม่ใช่ละ เนี่ยท่าเต้นมากมายเลยนะครับ สามารถมาเต้นกับเพื่อนทำคลิปอะไรอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับ สำหรับระบบต่อไปก็เป็นการวาร์ปนะครับ อันนี้ผมบอกไปแล้วนะครับ ลืม เป็นการวาร์ปไปที่จุดเกิดนะครับ พี่ไม่มีตังค์ทำไงกับพี่ เราสามารถมา craft อาวุธตรงนี้ได้เลยนะครับ มีอาวุธมากมายนะครับ แบบโหแบบทั้งสนับทั้งไม้เบสทั้งคาตานะนะครับ โอ้แบบใครไม่มีตังค์เลยใช้ ไม่มีจะแดกแล้วเขาก็สามารถมา craft ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะ craft คาตานะโชว์แล้วกัน แบบตึงอ่ะ แบบมีคาตานะแล้วก็อยากมีอีกอะไรเงี้ยครับ เอามาดูมาลุ้นกันดีกว่า ต้องได้แล้วแหละเอาจริงนะ ปัง อุ้ย แตก โอ้โห แม่งแตกว่ะ โอ้โห เสียดายว่ะ เอาใหม่ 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 มันตีฟรีนะครับ เอาแบบไปลุ้นเล่นๆอะไรเงี้ยครับ มารอบที่สองต้องมาและรอบที่สองอ่ะ พูดจริงเลย มายังไง เปี้ยง โอ้โห แม่งแตกเดี๋ยววะ ไม่ ถ้าเป็นแบบ roleplay เนี่ยแบบท้อใจเลยนะครับ ตีสองทีแตก อ่ะ ตีสนับมือดีกว่าไป ตีคาตานะมันท้อใจ มาดูดีกว่า ต้องได้ละ จริงๆ ตีคาตานะแตกอ่ะ โอ้ ทีเดียวพอ น่ะแก๊ก แก๊กอะไรเก๊กดิครับเก๊กเกิน นี่นะสนับมือแล้วก็ได้มาใช้แล้วนะครับผมต่อไปก็ได้เป็นการที่โหมดทุกคนรอคอยครับ Tough Boxing นะครับโอ้ยโหมดนี้เป็นไง ตีได้ด้วยนะเป็นแบบโหมดฝึกซ้อมสำหรับ สายฟรีแบบซ้อมอาวุธอยากฝีมือเก่งอะไรเงี้ยครับ นี่เราก็ลืมไปผมเรียกอาวุธมาแล้วไปลุย นี่มาดิคาตานะมาดิอุ๊ยอุ๊ยตายหนึ่ง ปับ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 กดรัวโอ้โหโหเน็ตโอ้โหเน็ตผมโคตรกระจอกจังหวะนี้เนี่ยผมโคตรกระจอกเอามัน ตายเนี่ยล็อกล็อกนี่ตายตายหนึ่งวันนี้ผมจะสวนแล้วผมจะสวน เป็นไงโอ้โหกระตุกโอ้โหสวนโอ้ยเน็ตกูกากว่าวะเช็คแป๊บ วันนี้สวน สวน โอ้โห ผมตายแน่ไม่นะ ฝากลูกเมียข้าด้วยเอ้ยเฮียเอ้ยยังไม่ตายวะเอือ
ฝากลูกเมียข้าด้วย
<laughs> ตัวตีครับเมื่อกี้ปัญญาอ่อนไปหน่อยนะครับ กฎเซิร์ฟนี้ก็ไม่ยากนะครับก็คือห้ามใช้ แบบพวกหมัดล็อกโปรแกรมช่วยต่างๆนะครับ โดดสูงเนี่ยไม่ได้นะครับหมัดล็อกเนี่ยไม่ได้นะครับแอดมินไม่ชอบนะครับ แล้วก็กฎก็คือห้ามตีในโดมนะห้ามตีในโดมตีในโดมนี่มีโอกาสโดนแบนนะครับ สำหรับเซิร์ฟนี้ก็เปิดมาได้ไม่นานนะครับก็อยากให้ทุกคนมาเล่นมา แบบ ฝึกซ้อมอาวุธให้แบบสนุกนะครับไม่ต้องเล่นกันเครียดๆแบบไม่ต้องจริงจังอะไรกันขนาดนั้นนะครับ เร็วๆนี้ผมก็อาจจะมีการสร้างแก๊งที่นี่นะครับแบบทีมแข่งอะไรเงี้ยครับ เป็นยังไงก็ฝากติดตามช่องบิลลี่ด้วยนะครับ โอเคครับมีแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย